สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะจะนำแนวทาง แนวทางลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นแนวทางของเซียนสกล คนหนองหานค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องกลับวาสันค่ะคุณผู้ชมเซียนสกลเพิ่นไหมารอบนี้ไม่ต้องกลับวาสันค่ะบนล่างค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเพิ่นหลุดอ่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สองงวดแล้วค่ะคุณผู้ชมงวดนี้เพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับวาสันค่ะกะจังถาเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมที่ว่าเพิ่นบ่ต้องกลับนี่ จะมาแบบไหนจะมาบนหรือมาล่างกะเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมนะคะจินตนากะนำมาให้คุณผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพิ่นให้มาเพิ่นก็บอกว่าเป็นแนวทางให้พิจารณาเอาเด้อว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีของอ่า ปู่บ้านดุงค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นสิย้ายแล้วออกพรรษาเพิ่นก็สิย้ายมาอยู่ทางบ้านเฮาแล้วค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าอยากวางแนวทางให้นำเนาะค่ะเนาะเพื่อเพื่อ ค่าเทื่อแนวทางเพิ่นเข้าอ่าคุณผู้ชมสิได้เห็นเนาะค่ะนะ เพิ่นจินตนาสิลงให้คลิปอีกต่อไปค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะเบิ่งของเซียนสกลคนหนองหานไปแล้วกะนำไปพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นั้นขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ให้โปรดพิจารณาดีๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆค่ะคุณผู้ชม แนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชมหลุดมาเฮากับเมื่อยใจค่ะเพราะว่าความหวังของเราคิดว่ามันจะใช่มันบ่ใช่จังซี่นะคะ ก็ทำให้เรามีความรู้สึกผิดหวังนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะ อ่าเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มากันก็เป็นแนวทางเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมเว้ากันเป็นจริงเป็นจังแล้วบัดที่นี้มาเว้าเรื่องบรรยากาศค่ะบัดนี้ บรรยากาศมื้อนี้เป็นจั่งใดคะคุณผู้ชมบรรยากาศเบิ่งฟ้าค่ะคุณผู้ชม โอ้ยสีเดียวกันไปเบิดเลยค่ะ บอกว่ายี่สิบถึงยี่สิบสี่ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมพายุแต่วันนี้ยี่สิบห้าแล้วยังมีฝน อ่าเบาๆค่ะคุณผู้ชมเป็นปล่อยๆฝอยๆเห็นไหมคะ เป็นแต่เป็นไข้ดีขนาดเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราบ่เห็นแต่ว่าคันใส่เสื้อมันก็บ่สัมผัสเราเนาะค่ะแต่ว่าคันเราย่างมันก็สัมผัสผิวเราอยู่ค่ะคุณผู้ชม อ่าฝนฝอยๆค่ะฝอยๆ แต่ไม่ฝอยมากค่ะคุณผู้ชมบ่บ่เป็นฝุ่ยคือเมฆนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเบิ่งแนวทางแล้วก็อ่าใส่ใจจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะ เบิ่งฟ้าค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะเดี๋ยวจินตนาจะออกไปอ่า ไปถ่ายคลิปที่จอมปลวกค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เพิ่นทำพิธีนะคะ ทำพิธีขอแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยอยู่จอมปลวก อำเภอนากลางค่ะเดี๋ยวจินตนาจะออกไปเพราะว่าเพิ่นทำพิธีตอนบ่ายสาม ค่ะคุณผู้ชมบ่ายสามโมงเป็น พิธีเพิ่นขอเนาะค่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมจินตนาลงคลิปแล้วแล้วจินตนาก็จะไปเนาะค่ะ กะ คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมสามเซียนด้วยกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมของเซียนสกลคนหนองหานจินตนาลืมคิดพอค่ะบัดนี้ อ่าแล้วก็ของ เอ่อ ของอาจารย์ยอดบ่ทันมากค่ะคุณผู้ชมของเพิ่นแนวทางบ่เข้าเพิ่นคือสิเงียบไปเนาะค่ะงวดนี้เนาะ ก็มีแต่ของ แอดจินก็บ่กี่ตัวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ของ เอ่อเดี๋ยวจินตนาไปลงให้มีสามเซียนเรากันกะกะแล้วกันเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะฟ้าวไปเพราะว่ามันก็ไกลเติบอยู่ค่ะจะบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะจะหาแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากคุณผู้ชมจะลงคลิปไปนำทางล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะก่อนที่ไปถึงแล้วอย่างน้อยๆมีที่จอดรถมันก็จะสบายใจเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกัน อ่าลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันพุธให้มันมานปังๆกันเด้อค่ะเปิดเบิ่งแนวทางแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ยี่สิบห้า เดือนเก้า สองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะเซียนสกลคนหนองหานนะคะให้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ตัววิ่งไม่มีค่ะเพิ่นให้ตัววิ่นมาเลยค่ะคุณผู้ชมวิ่นใส่กันเองเนาะค่ะจับใส่กันอยู่ในนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ตัววินสำคัญสั่นเพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าให้ตัววิ่งมันกะ บางที่มันบ่เข้าวิ่งตรงๆเนาะค่ะมันมาน้ำกันค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องกลับพร้อมนะคะไม่ต้องกลับวาสันค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นบ่คะไม่ต้องกลับนะคะ อยู่หัวกระดาษเด้อค่ะคุณผู้ชมอ่ะ อ่าตัวเด่นค่ะคุณผู้ชมอ่ะ เด่นหกสามเจ็ดสามหกสี่เจ็ดสี่ค่ะตัวรองมีเจ็ดแปดหกแปดแล้วก็แปดแปดนะคะ ตัววินค่ะคุณผู้ชมสองสามสี่หกเจ็ดแปดจับวินใส่กันเอาค่ะ เพิ่นวินหกใส่สามวินเจ็ดใส่อ่าใส่สี่หกใส่สี่ แล้วก็เจ็ดกับสามแล้วก็แปดแปดค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปดนะคะเพิ่นวินใส่กันแต่ว่าบ่มีสองค่ะคุณผู้ชมสังเกตเอาค่ะคุณผู้ชมบ่มีสองแต่ว่ามันนี่สิมีสองบ่จินตนาว่ามีสี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเอาโตมาจินตนาวงไว้เองนะคะคุณผู้ชม วันนี้มีสี่นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นบนนะคะคุณผู้ชมสูตรของจินตนาเองกะกะคิดว่านะคะคุณผู้ชม มีเจ็ดมีศูนย์มีสองค่ะคุณผู้ชมส่วนอันนี้เนาะค่ะแต่ว่าจินตนาบ่ทันได้ลงเด้อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปธุระมาจังค่อยจะลงให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะเอาค่ะคุณผู้ชม อ่าของเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นให้มาหากับหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมหลุดไปเนาะค่ะเนาะไม่มี สองเจ็ด ไม่มี ศูนย์สาม ค่ะ เอางวดนี้ตามต่อค่ะ คุณผู้ชมมาแนวทางสิเป็นจังไดนะบ่มีไผรู้นะคะ ว่าสิเข้าสิหลุดเนาะค่ะกะพิจารณาเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานวันนี้ขอให้ทุกคนมันๆปังๆนะคะ จินตนาฟาวสิไปอันจอมปลวกค่ะ คุณผู้ชมบ่ายเอเที่ยงกว่าแล้วค่ะ เอาค่ะขอบคุณผู้ชมมันๆค่ะ สวัสดีค่ะ